ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เรื่องราวเกิดขึ้นที่ทำงานของลูกพี่ลูกน้องปื๊ด ตอนแรกเขาแทบไม่เชื่อ แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขากลัวจับใจ มันเกิดขึ้นในปี สองศูนย์หนึ่งสาม บ้านงานศพในเมืองหนานจิง มณฑลอานฮุย เรื่องนี้เป็นที่รู้จักกันดีในคนพื้นที่ และฉันจะเล่าให้ฟัง ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆ ไม่ดีเท่าเมืองใหญ่ ดังนั้นทั้งเมืองจึงมีแค่ที่นี่จัดงานศพ ลูกพี่ลูกน้องของปื๊ดขี้เกียจนิดหน่อย ทำหลายงานไม่ได้ งานนี้ได้เงินเดือนสูงงานง่าย เป็นคนทำความสะอาด ปกติงานศพไม่ค่อยมีงานทำ รับไม่กี่ศพในแต่ละวัน แต่ถึงงานจะว่าง เขาก็ยังชิลได้ทั้งวัน เพื่อนร่วมงานก็ไม่มากนัก แต่มีข้อยกเว้น นั่นคือทุกครั้งที่มีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ โดยเฉพาะคนตายที่ดูแต่งตัวดี ลูกพี่ลูกน้องจะกระตือรือร้นมาก ไม่ให้ใครมาแย่งงาน มีผู้บริหารเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถชน ลูกพี่ลูกน้องทำงานไปตามปกติ จัดการทั้งหมดเอง อันที่จริงเขาไม่ได้ขยันในทันใด แต่มีความเห็นแก่ตัวเล็กน้อย เขาชอบเล่นการพนัน เป็นหนี้การพนัน และเขารู้ว่าเงินของคนที่เสียชีวิตกระทันหัน ครอบครัวมักไม่ทันนึกเพราะความเศร้าโศก แม้แต่คนรวยบางคนก็ไม่ได้สนใจ ดังนั้นจึงเป็นผลดีกับเขา วันที่มันเกิดขึ้น เขาก็ลงมือทำแบบนั้น เปิดกระเป๋าผู้เสียชีวิต และมีสร้อยคอทองคำห้อยอยู่ที่คอศพ มันทำให้เขามีความสุขมาก ดูแล้วประมาณเกือบร้อยกรัม ราคา สองหมื่นถึงสามหมื่นหยวน เขาอดคิดไม่ได้ ไม่เพียงแต่จ่ายหนี้การพนัน ยังมีเงินเหลืออีก ตอนที่เขาอยู่ตามลำพังนั้น ประตูก็เปิดออก ปรากฏว่ามีการส่งศพอีกศพหนึ่ง เขารีบซ่อนสร้อยคอแล้วออกไปที่ประตู เพื่อนเขาบอกว่าเอาของที่ตายแล้วนั้นไม่ดี แต่เขาไม่เชื่อเลย หลังคืนนั้น เวลากลางคืนเมื่อไม่มีใครอยู่ที่นั่น วันนั้นลูกพี่ลูกน้องคนนั้นอยู่เวร เขาอยู่ตามลำพังในบ้านงานศพ ในที่สุดเขาก็อดใจไม่ได้ หยิบสร้อยคอ ออกมาดูใกล้ๆ มีพระพุทธรูปองค์เล็ก แขวนอยู่บนสร้อยทอง มีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับพระพุทธรูป น่าจะเป็นวันพระเกิดของผู้ตาย น่าจะทำมาเป็นพิเศษ แต่เขาไม่ได้สนใจมาก สนใจเฉพาะว่าจะไปขายที่ไหน ขายได้เท่าไหร่ ยิ่งคิดก็ยิ่งมีความสุข แต่ในเวลานี้ ก็เหลือบเห็นทางหางตา มีเงามืดที่นอกหน้าต่าง ไม่มีเสียงอะไร ไม่เคลื่อนไหว แค่ยืนมอง กลางดึกทำให้ดูน่ากลัว แต่เขารวบรวมความกล้า ใส่รองเท้าและเดินออกไป อยากดูว่าเป็นใคร เมื่อเขาออกไปที่ทางเดินก็ไม่มีอะไร ไม่มีใคร เขาหันกลับไปมองทางอื่น ก็ว่างเปล่าเช่นกัน เขางงเล็กน้อย ใครจะรวดเร็วขนาดนี้ ทันใดนั้นก็เห็นเงาดำอยู่ข้างหลังเขา ดูเหมือนเป็นคน เขาไล่ตามเงามืด เงานั้นก็วิ่งเร็วไม่เหมือนเดิม ไม่กี่ก้าวก็วิ่งไปที่มุมทางเดินและหายตัวไป เขาตามไปติดๆ คิดว่าต้องมีคนรู้เรื่องสร้อยทองแน่ๆ แต่ที่แปลกคือ เขาพบว่าชายคนนั้นหายไปแล้ว ยิ่งคิดก็ยิ่งโมโห เขาคุ้นเคยที่นี่ไม่น่ามีที่ซ่อน เขาค่อยๆค้นทีละห้อง เมื่อเขาเข้าไปในห้องเก็บศพ พบว่าประตูไม่ได้ล็อก เขาคิดอยู่ในใจ แต่เห็นไม่มีอะไร เขาโมโหจึงเปิดผ้าคลุมศพออกทีละผืน คิดว่าต้องหาคนนั้นให้ได้ แต่ในขณะนี้ก็ได้ยินเสียงดังข้างหลังเขา จึงรีบหันไปมอง เขาเริ่มกลัว ปรากฏว่าประตูห้องถูกปิด มีเงามืดเดินที่ทางเดินนอกประตู เงานั้นปิดประตูแน่ เขาวิ่งไปและพยายามเปิดประตู แต่แล้วพบว่าประตูถูกล็อกจากด้านนอก เปิดไม่ได้เลย ห้องเก็บศพนี้เปิดแอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อุณหภูมิต่ำมาก ประตูหน้าต่างหนาซึ่งเป็นฉนวนกันความร้อน เปิดจากข้างในไม่ได้เลย เขากลัวมาก ถ้าจะถูกขังทั้งคืน ไม่อยากแข็งตาย หนำซ้ำยังมีศพมากกว่าหนึ่งโหล เขากระแทกประตูอย่างบ้าคลั่ง แต่คืนนี้มีเพียงเขาในบ้านงานศพ ไม่มีใครเปิดประตูให้เขาได้ เช้าวันรุ่งขึ้น คนพบเขาเต็มไปด้วยน้ำแข็งในห้องเก็บศพ แต่ยังไม่ตาย โชคดีที่ได้รับการช่วยเหลือทันเวลา แต่เต็มไปด้วยแผลที่ถูกความเย็นกัด น่าแปลกที่มีเพียงเขาในคืนนั้น เงาแปลกๆนั้นคืออะไร?